สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
RF ประมูลครับ งูเหลือม 6 ตัวรวด รอบประจำสิ้นเดือนตุลาคมครับ นี่พี่ก็วันนี้เรามีงูเหลือม 6 ตัวครับ
โอเค
ชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยทำประมูลมาแล้ว
เพราะ
เพราะเป็นตัวท็อปของลูกเพาะ 2020 ฟาร์ม RF
ก็คือหกตัวท็อปปีเนี้ย
หัวท็อปมี 3 ตัวในเนี้ย มีแค่ตัวเดียวในประเทศไทยด้วย
อ๋อ ก็เลยเอามาประมูลกัน
ใช่แล้ว เดี๋ยวมาเริ่มดูเลยตัวแรกที่ขวามือผมกล่องบนครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมจะคีบให้ดูครับ ผมจะคีบให้ดูครับใช่
ที่
ตัวนี้เป็น
โอเค
Goldenchild Tiger
Goldenchild Tiger เฉยๆเลยไม่มีอะไรเลย
ครับ ไม่มี het เลย ความงามของเขาครับ มันจะตื่นแล้วครับ ถ้าเราคีบนานอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเอาเขาลงครับ
รู้เพศไหมรู้เพศไหมตัวนี้
ตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ
อ๋อตัวผู้นะครับ
นี่ดูความเดี๋ยวผมบรรยายสรรพคุณความงามให้ อันแรกพี่ก้อเห็นไหมกระเพียบเลย
อืม
อันที่สองเนี่ย ปกติ Goldenchild Tiger สีเขาจะเข้มๆ
อืม
ตัวเนี้ยสีพื้นสว่างมากและเห็นเส้น tiger เขาเป็นเส้นสีดำหนาๆ ใหญ่ๆ
อืม
ผมก็คาดว่าตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าจะมี sunfire หรือเปล่าแต่เราไม่มั่นใจเราก็
อ๋อ ก็ยัง
ตีเป็น Golden Child Tiger เฉย
ยัง ไม่มีไปก่อน ไม่ชัด
ใช่ อะดูความงามและอีกข้อหนึ่งนะพี่ก็ ข้างตัวเขาจะมีจุดสีขาวๆ ชัดเจนนี่เยอะด้วย
ใช่ ก็เป็นของ Tiger มาใช่ไหม เกี่ยวไหม
ของ Goldenchild มา
อ๋อ Goldenchild เหรอ
อ่ากระเยอะเส้นหนา สีอ่อน
สีขาวเยอะ
จุดขาว สวยที่สุดของ Goldenchild แล้ว ตัวนี้นะครับ มีช่วงอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้มีถาม Goldenchild เข้ามา รับรองตัวนี้นะครับอ่าเก็บดูตัวที่สองครับผ่านไป
ต่อไป
ตัวที่สองเป็นสายเผือกกันบ้าง
White Phase
ใช่ Goldenchild White Phase
Goldenchild White Phase เพศอะไร
อะดูความงามเลย เพศ ผู้เช่นกัน
อืม
นี่ อะพี่ก้อพี่ก้อว่าตัวนี้สวยตรงไหน
ก็สวยตรง White Phase นี่แหละ ส้มก็ส้มตามตำรา Goldenchild นะแต่พื้นน่ะ
ใช่
พื้นขาว ตามันขาวปกติปะตามันขาวกว่าปกติปะ
คือ ใช่ใช่ถามว่าปกติไหม
ตาตา
ใช่ครับปกติมันจะออกเทา
ไม่ปกติ Goldenchild ตามันส้มเทาส้มแต่นี้มันพอเป็น
เทาส้ม ใช่ตาส้ม
white phase ปุ๊บตามันก็เลยซีดหรือเปล่า
ๆน่าใช่
ใช่
แล้วก็ตัวเนี้ยที่ผมชอบอะคือตอนแกะไข่ออกมานะครับ ลายข้างหลังเขาอะจะเด่นกว่าทุกตัวเลย ลาย Golden Child เขาวงขาวใหญ่แล้วก็เหมือนกะจุดขาวกระจาย
อืม ชัดกว่าอืม
ทั้งหลังใช่ ไฮไลท์นะครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ใครมี Golden Child หรือว่าใครมีงูเหลือมทองนะครับ White Phase Lavender Purple เอาตัวนี้ไปใส่ได้หมดนะครับ
มันจะได้หลากหลายด้วยเนาะลูกอะเพราะว่ามันมี
ต่อไป อ่า
white phase เติมเข้าไป
ในสายเผือกอะผมชอบ White Phase ที่สุดแล้ว เพราะตอนโตอะสีขาวจะตัดกับสีเหลืองชัดเจนมาก ตัวที่สามเพศเมียกันบ้างนะครับนี่ตัวนี้มีตัวเดียวเลยที่เพาะได้ปีนี้
อืม
เป็น Mochino Sunfire
มอชิโน่ Sunfire
ครับ
ผมชอบนะ ผมชอบ Mochino นะ เมื่อกี้ก็เข้ามาดูก่อนเลย
Mochino สีที่เข้มที่สุดนะครับ อานนท์มาพอดีครับ อานนท์อานนท์มา อานนท์เข้ากล้องเลยครับ อ่า อานนท์นี่เข้ากล้องเลยครับ อานนท์อานนท์ทักทายหน่อยเขางงนี่อ่าดูนะ
นนท์
อุ้ยงู
ดูนะ พี่บินพูด
พี่ก้อพูด
อานนท์พูด
อนุพูด
ไม่ get
นะ
งงงงอ่าดูต่อไป
เขายังไม่ get
อานนท์ยังไม่ต้องพูด ตัวที่สามเป็น Mochino
Sunfire
Sunfire ก็เพศเมียใช่
เพศ เมียด้วย
เดี๋ยวพี่บินจะคีบขึ้นมา
นั้น
ตัวนี้นะครับ จุดเด่นก็คือ Mochino สีเขาจะเข้มที่สุดอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็พอมันมี Sunfire เข้าไปก็เส้นไอ้ที่เป็นสีน้ำตาลน่ะ หนาขึ้นแล้วผมว่ามันมีบัตรด้วยนะ มันมี shadow ที่มันมีเงาเงาตรงเส้นน่ะ
ใช่ ตัวที่สามตัวนี้ก็เป็น Mochino Sunfire เพศเมียนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเก็บให้ พี่ก็สลับที่กับผมหน่อยครับเนี่ยครับก็ ตัวต่อไปให้อานนท์มาพอดีนะครับ อานนท์แนะนำเลยครับ เชิญ
ตัวอะไร
โอ้
Motley Tiger Titanium ใช่ไหมครับพี่บิน
ใช่แล้ว ตัวนี้คืออ่าอานนท์แนะนำอีกที
Motley Tiger Titanium
ถูกต้อง พี่ก็ช่วยดูความงามหน่อยครับ ตัวนี้จุดเด่นยังไงครับ
มัน
ตัวนี้จุดเด่นคือดุ
ดู
ใช่
เออ
โคตรดุเลย
อ่าไม่เป็นไร ผมอธิบายก่อน Titanium Motley อ่ะ ปีนี้ผมเพาะได้สองตัว ตัวสีส้ม
อ่า
หมอวีเอาไปแล้วหนึ่งตัว แต่มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ morph เพิ่มขึ้นมา สีเขาดูดุดุกว่า
อืม
เป็น Motley Titanium Tiger
อื
ก็สีเทาไอสีเทาน้ำตาลนะครับ
ม สีส้มมันก็หายหายไปหน่อยอ่ะ โดน tiger เข้าไปอ่ะ
ใช่
เพิ่มลายข้างกับลายกลาง
ลายกลาง
แต่ไอ้
หลัง
หลังกลางหลัง
ลายลายที่มันเป็นเงาเงามันชัดขึ้นใช่ไหม
แล้วตัว ใช่ แล้วตัวมันจะเปลี่ยนสีอะจากสีส้มๆ มันกลายเป็นเหมือนสีน้ำตาลเทาๆอะ
อ๋อ
สีมันเปลี่ยน
ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ
โอ้
เหมาะแก่การเอาไปเป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
วัตถุดิบชั้นดี
ใช่สามยีนหนึ่งคือไทเทเนียมสองคือ Motley สามคือ Tiger ใครอยากได้สายงูดำนะครับ
ไทเกอร์
ตัวนี้เลย
อ๋อใช่จะได้ทำเป็นเอ่ออะไรนะ
จริง
ซุป
ไทเทน
Super Motley Titanium
เออ
จริง ๆ Titanium Motley เขาจะออกดำๆกว่านี้พอมี Tiger สีก็ smooth ลงน้ำตาล
มันเทาขึ้น
เปลี่ยนตัว ต่อไปไฮไลท์ละ ชุดนี้คัดมา 6 ตัวไม่ใช่เกรดประกวดนะพี่ก้อ
อืม
เกรดแชมป์
อ
อื
ื
ม
ม
เกรดแชมป์
มาตัวนี้เลย
แชมป์เลย คราว
โอ้คราว
ถูกต้อง Clown คือ morph อะไรครับอานนท์
Super Tiger Anthrax
ถูกต้องนะครับ ปีที่แล้วผมเคยทำ Clown ได้แล้ว ปีนี้ทำได้อีกแต่ว่าความงามนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ตัวนี้สวยจริงๆ
พ่อแม่เดียวกันไหม
พ่อแม่ไม่มั่นใจ
เหรอ
ใช่ไม่มั่นใจ
สวยจริงๆนะตัวเนี้ย
ใช่แต่ตัวนี้สวยมากนะครับ เพศเมียด้วย
อืม
เป็นตัวที่ห้านะครับ
นี่คนประมูลรอบนี้นี่ต้องซื้อสองตัวนะ เพราะว่ามันจับคู่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่
อืมมา ตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ ไฮไลท์ประจำรอบเลย
ตัวนี้เหรอที่บอกว่า
ตัวสุดท้าย
ตัว
ที่บอกว่า
ตัวเดียว
เดียว
ตัวเดียวในโลก
ในไทย
เอ้ยเอ
ใช่ป่ะ
ในไทยใน่ไทย
อในไทยในไทย
ใช่ตัวเดียวในไทย
ตัวสุดท้ายข้างล่างครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดู
ยศมันก็จะยาวหน่อย
กี่ยีน
สองยีนแต่มี possible het pied
อืม
เปิด ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือ Golden Child Ivory Possible Het Pied
ๆ พ่อแม่เขาคืออะไรนะครับพี่บิน
ที่เป็น Het Pied เพราะว่าพ่อเขาคือไทเทนไอ Tiger Golden Child Platinum Het
อืม
Pied
อืม
งั้นแสดงว่าตัวนี้ต้องมี possible tiger ด้วย
อ่า possible Het Pied ด้วย
คือถ้าเกิดว่ามันมี tiger อยู่ในสีแบบเนี้ยมันมองยาก
ใช่
ใช่ไหม
แต่ผมคิดว่าน่าจะมี tiger เพราะมันมีเส้นข้าง
อ่าตัวนี้เชื่องเชื่องเลยนะครับ จับได้นะครับอ่าลองลองให้พี่ก้อจับบ้างครับอ่าพี่ก้อนี่พี่ก้อจับบ้างครับอ่า
โอ้เชื่องด้วย พี่ก้องไม่กลัวงูเลยนะครับ
พี่พี่ก้อชอบจับงูนะครับ
ปกติไม่ชอบไม่ไม่ไม่กลัวงูอยู่แล้ว
ครับ
เออ
หกตัว ตัวนี้หนึ่งเดียวในไทยนะครับเชื่องเชื่องด้วย
ตัวนี้เจ๋ง
Ivory นะครับ มีกระของ Golden Child เข้ามานะครับ
ใช่
ก็คือเป็น Goldenchild Ivory นะครับ Possible Het Pied
เอาไปลุ้นเป็น
แล้วก็
pied ด้วย
พอ tiger ด้วย
Tiger ก็ก็ไม่รู้ว่าจะมีไหม เพราะว่าสีมันอ่อนจัดดูไม่รู้
ใช่
รอบนี้นะครับ
แต่มันก็มีบางเส้นเนาะ
ครับ
พบกันพรุ่งนี้ กลุ่มไลน์ RF สองทุ่มเจอกันนะครับ เริ่มไลน์วันนี้ก็ลาไปก่อน
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
หกตัว สวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
เฮ้
ไอ้จ้ามาซอยปีแน่ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดสิตายย้อนว่าปูหนีบปีปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตาย มาเอาอีปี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 เนอายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี